ทุกคนเกิดมาเท่ากันโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์เรื่องแรกเลยคือเวลา คุณจะใช้หรือไม่ใช้มันก็หมดไป ไม่สามารถที่จะทดหรือเอาไปให้ใครได้ทั้งสิ้น 2. ทุกคนต้องตายแน่นอน ไม่ควรอิจฉา ไม่ควรสาปแช่งใคร อย่างไรเราก็ต้องตายด้วยกันอยู่ดี 3. ถ้าเราไม่พอใจในสิ่งที่เรามี จะมีเท่าไหร่ มันก็ไม่ได้มีความสุขขึ้นมาได้ ข้อที่ 4 ความไม่มีไม่ทุกข์เท่ากับความอยากมี ข้อ 5 จะไม่เหนื่อย ถ้าเราเป็นตัวของตัวเราเอง แต่จะโคตรเหนื่อย ถ้าเราพยายามที่จะเป็นเหมือนคนอื่น ข้อที่ 6 อย่าไปบังคับใคร เพราะว่าใครก็ไม่สามารถบังคับเราได้ด้วยเช่นเดียวกัน สุดท้ายแล้วทุกคนก็มีหนทางในการดำเนินการของตัวเองทั้งนั้น ข้อที่ 7 ผลกรรมไม่ได้เกิดขึ้นจากการจองเวรจองกรรมของใคร แต่เมื่อถึงเวลาแล้ว กรรมนั้นจะตามมาทำงานไล่บี้คนนั้นเอง ข้อที่ 8 ไม่คาดหวัง ก็จะไม่ผิดหวัง ใครที่ปล่อยวางได้ คนนั้นก็จะมีความสุขก่อนนั่นเอง ข้อที่ 9 ชีวิตที่ดีที่สุดคือ ชีวิตที่เป็นตัวของตัวเอง ไม่อิจฉาใคร ไม่เปรียบเทียบกับใคร ปล่อยวางเรื่องราวอดีต ไม่คาดหวังเรื่องราวอนาคต ทำในเรื่องและสิ่งที่อยู่ปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุด เท่านั้นเอง คุณก็จะสามารถมีความสุขได้ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปัน สวัสดีครับ